เฮ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจนะคะครูจอยสอนออนไลน์ Expert นะคะ เฮ้เฮ้ ฟังเสียงเพราะๆนะคะ เพลงของแม่ครูสิตานะคะ เฮ้ ครูจอยขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้เลยค่ะ
อายุมั่นขวัญยืน
อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
ขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาให้
จงเข้ามาให้เรามากมาย
ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ
เฮ้
คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเรา
ตื่นเต้นกันทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ
จะมีหัวใจ
กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันกันได้เลยจ้า
จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
ครูจอยขออนุญาตแบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ
ปีนี้ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
เฮ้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  ปีนี้ปีของเรา
สักครู่เดียวนะคะทุกคน
กระเป๋าในทุกประตูทั้งรวยและลูอยู่ผู้อยู่ดี ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็เจ๋ว ไม่แคล้วแล้วฉันต้องร
เฮ้
วยเสียยุอีซินมีหัวใจงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงเฮงรวยรวยโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคน
ลืมกระดิ่งกันทุกคน
เงินทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจน
เพียง
จงรวยทุกคน ปีนี้ปีของเรา
สักครู่เดียวนะคะ
รวยรวยรวย
ครูจอยขอเช็คนิดนึงนะคะ เพราะว่านะคะทุกการที่เราไลฟ์สดนะคะ เราต้องเช็คตัวเองนะคะทุกคน ใครยังไม่ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะ ใครยังไม่กล้าออกมาไลฟ์นะคะ มาฟังคลิปนี้ค่ะ ครูจอยมีคำตอบนะคะ ในการไลฟ์สดนะคะ 2 เทคนิคนะคะ ที่แม่ค้าออนไลน์ควรรู้หรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่อยากแบ่งปันตัวเองออกหน้ากล้องนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากคุณก็ต้องควรรู้เหมือนกัน ครูจอยขอเช็คภาพเช็คเสียงแป๊บเดียวนะคะ
ออกหน้ากล้องนะคะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ
สิ่งนี้สำคัญมาก
กล่าวทักทายกันได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์
ขอให้เฮงขอให้
กดมารัวๆค่ะแม่ขา
ปีนี้ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
เฮ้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 
เฮ้ ปีนี้ปีของเรากระเป๋าในทุกประตูทั้งรวยและ
สักครู่เดียวนะคะ ขออนุญาตแบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ สิ่งดีๆที่เราแบ่งปันนะคะ เราควรส่งไปยังนะคะ กลุ่มต่างๆด้วยนะคะ เพื่อให้เขาได้เห็นในการที่เราไลฟ์สดนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นของ Facebook ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะ ที่สนับสนุนตลอดเส้นทางของแม่ค้าออนไลน์ทุกๆคนเลย
เม็ดเงินเม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้ด้วยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทอง
นะคะ ตื่นมาหายจนเพียง
ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประตูทั้งรวยและลูอยู่ผู้ดูดี
ปีนี้ปีใหม่ ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
จะจับอะไรก็ดี
ก็เจ๊กก็เจ้า
ไม่แค่แล้วฉันต้องรวยรวยรวย
รวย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  โอเค
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกท่าน
สักครู่เดียวนะคะ อีกสักเพลง ทุกการฟังเพลงของเรานะคะ มีผลกับชีวิตของเราด้วยนะคะทุกคน รอเพื่อนๆแป๊บเดียวค่ะ ช่วยกันตามเพื่อนๆหน่อยนะคะ
ชีวิตดีดีชีวิตมีพลัง
สักครู่เดียว
ปังปังมี
ขออนุญาตจิบกาแฟ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ <laughs> กดหัวใจมารัวๆเลย
เวอร์ชันใหม่ที่คิดใหญ่กว่าเดิม มาคิดดีๆคิดให้เป็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ครูจอยชุติการหรือว่าครูจอยสอนออนไลน์ expert นะคะ ในช่องนี้นะคะ ในเพจแห่งนี้นะคะ ครูจอยจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์ เกี่ยวกับการขายออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับเทคนิคต่างๆนะคะ ที่เราควรจะรู้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บ
พูดย้ำ
นะคะ
คำที่ดีๆ
ไลฟ์สดนะคะทุกคน
กล่าวขอบคุณสิ่ง
จัดเอง ทำเอง ทุกอย่างทำเองหมดเลยนะคะ
โชคดีตลอดกาล
เฮ้ สลัดความตื่นเต้นนิดนึง ลืมกระดิ่งเสียดายมาก <laughs> ขออนุญาต ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะ ครูจอยขอเล่าสตอรี่ของตัวเองนิดนึงนะคะ ในอดีตนะคะ ครูจอยเป็นคุณครูสอนเด็กอนุบาลนะคะ เป็นเขาเรียกว่าทำงานประจำมาก่อนนะคะ เป็นคุณครูนะคะ ทั้งหมด 11 ปี หลังจากนั้นลาออกมาเป็นแม่ค้าแม่ขาย เป็นแม่ค้าขายโรตีค่ะทุกคน เพราะครูจอยเป็นคนชอบชีวิตอิสระนะคะ ไม่ชอบให้มีหัวหน้า เพราะในอดีตเราเป็นทั้งหัวหน้าเราเป็นทั้งลูกน้องเราเป็นทั้งภารโรงครบหมดเลยนะคะคือเราช่วงชีวิตตรงนั้นเราผ่านมาแล้วนะคะหลังจากนั้นครูจอยตัดสินใจค่ะเป็นเขาเรียกว่าชอบอะไรที่เป็นอิสระกับตัวเองนะคะไปไหนทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีใครมากะเกณฑ์หรือบังคับหรือขีดกรอบให้เรานะคะ ครูจอยขายโรตีมาทั้งหมดเกือบ20 ปีแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ครูจอยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนนะคะอย่าเพิ่งท้อแท้ห่อเหี่ยวหัวใจนะคะเรานะคะตื่นขึ้นมาถือว่าเรายังมีลมหายใจอยู่ยังมีชีวิตที่ดีๆอยู่นะคะขอบคุณเสียงเพลงเพราะๆนะคะปังปังพลังบวกนะคะแล้วก็ขอบคุณเสียงเพลงเพราะๆของแม่ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้หัวใจนะ ครูจอยเป็นกำลังใจให้เลยนะคะตลอดระยะเวลาการเดินทางของชีวิตครูจอยนะครูจอยเลี้ยงคุณเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอดนะคะเจอปัญหาและอุปสรรคเยอะแยะมากมายมีคำเดียวที่ครูจอยตอบให้กับตัวเองคือ ฉันเรียนรู้และพัฒนาได้ฉันไปต่อฉันสามารถเลี้ยงลูกของฉันได้นะคะปัจจุบันนี้ลูกชายจบปริญญาตรีเรียบร้อยนะคะทุกอย่างมันสำเร็จเสร็จสรรพด้วย เขาเรียกว่าในการตั้งเป้าหมายของเราเนาะ คือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วไงอ่ะ ตอนนี้40กว่าโคตรของโคตรมีความสุขเลยนะคะเป็นคนที่เฮ้ยชีวิตโคตรของโคตรโชคดีอะค่ะทุกคน ใครมีชีวิตแบบนี้นะคะกดไลค์มาหน่อยค่ะใครมีชีวิตแบบนี้กดไลค์มาหน่อย <laughs> มันเป็นความสุขนะคะทุกคน แล้วมาเกี่ยวอะไรกับ2เทคนิคคะครูขา มันเกี่ยวสิคะมันเกี่ยวเพราะนะคะหลังจากนั้นครูจอยก็ผันตัวเองนะคะออกมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เอาเราเริ่มต้นจากการขายออนไลน์ก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบสวยๆนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยยุคเศรษฐกิจมันเปลี่ยนโรคและโลกมันมาพร้อมกันอย่างรวดเร็วมากๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่กุลเนาะเรียกพี่กุลนี่พี่กุลเจรานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการคอมเมนต์นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ love love ครูจอยนะคะผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ก่อนนะคะครั้งแรกคือไม่รู้ว่าออนไลน์มันคืออะไรไม่รู้ว่าเขาขายกันยังไงเห็นเขาขายยอดปังมากเลยนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นนะจากการที่เราขายของนะครูจอยขายโรตีนะคะได้วันละในอดีตนะในอดีตครูจอยขายได้วันละหลักร้อยถึงหลักพันปัจจุบันนี้นะคะครูจอยดีดตัวเองนะคะอยู่ยอดนะคะจะยืนอยู่ประมาณ 2,000 2,500 ถึง 3,500 นะคะเห็นไหม นี่คืองานออฟไลน์ที่เราขายงานที่เราทำงานอยู่ถามว่ารายได้ดีไหมรายได้ดีมากค่ะทุกคนรายได้ดีมากนะคะทำไมครูจอยถึง up level ตัวเองขายได้ดีขนาดนั้นนะคะครูจอยยกตัวอย่างตัวเองก่อนนะ เพราะว่านะคะครูจอยนะคะขอบคุณคลิปมหากาพย์21 วันของแม่ครูสิตานะคะครูจอยเข้าไปฟังคลิปแล้วก็เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนน้ำในตัวเองนะคะครูจอยตอบไม่ถูกถ้าใครได้ฟังอ่ะคุณจะเป็นคนที่โคตรโชคดีมากๆนะคะคลิปแม่ครูสิตานะคะคลิป21วันนะคะมหากาพย์21วันครูจอยเน้นนะคะมหากาพย์21วันพูดแล้วขนลุกครูจอยไปฟังแบบมึนๆ <laughs> แต่ไม่เคยคิดเลยว่าไอ้ที่แบบมึนๆน่ะมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ง่ายมากๆมันเปลี่ยนชีวิตเราให้เป็นคนละคนจากคนที่เคร่งเครียดเคร่งขรึมกับการทำงานจากคนที่ทำงานอยู่คนเดียวตัดสินใจคนเดียวทุกคนคิดดูว่ามันเครียดขนาดไหนนะคะไม่เคยรักตัวเองไม่เคยดูแลตัวเองไม่เคยให้อะไรกับตัวเองเลยในอดีตนะก่อนที่จะมาเจอคลิป หลังจากนั้นนะคุณจะเปลี่ยนตัวเองหมดเลยเปลี่ยนตัวเองมาเป็นคนละคน มีความสุขรักตัวเองการรักตัวเองไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวแต่เรารักตัวเองเพราะตัวเราอยู่กับเราตลอดเวลาทุกลมหายใจทุกขณะจิต นะคะอยากให้ทุกคนรักตัวเองมากๆนะคะเมื่อก่อนครูจอยจะวิ่งออกไปข้างนอกเพื่อหาความสุขใส่ตัวเองเพราะรู้สึกเราโหยหาในสิ่งนั้นแต่เชื่อไหมว่ามันไม่ใช่ มันไปอ่ะถูกแล้วแต่ คันกับคำที่เราว่าถูกแล้วอ่ะแต่มันกลับเขาเรียกว่ามันคนละเรื่องกันนะคะกลับมาค้นพบตัวเองว่าเราต้องรักตัวเองก่อนนะคะเราต้องรักตัวเองก่อน เห็นไหมเราต้องรักตัวเองก่อนนะคะทุกคนครูจอยผันเข้ามาสู่โลกออนไลน์ด้วยการที่ไลฟ์สดนะคะไม่มีอะไรสักอย่าง เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งนุ่งแต่งหน้าทำไม่เป็นเลยทุกคนทำไม่เป็นเลย นะคะ อะไรนะคะพี่กุล อ๋ออยู่พัทลุงโอ้ยน่ารักมากเลยพัทลุงตอนนี้อากาศเป็นไงบ้างคะ ที่นี่นะคะเมื่อวานฝนตกทั้งวันคุณจอยไม่ได้ไลฟ์เลยตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้นะคะอากาศโปร่งโล่งสบายแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนอีกนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่กุล ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูจอยจะเข้าเนื้อหาแล้วเนาะ สองสิ่งนะคะที่แม่ค้าออนไลน์ควรรู้นะคะอันดับแรกเลยคุณเปิด Facebook มีอยู่แล้วถูกต้องไหมคะคุณมี Facebook อยู่แล้วชื่อ Facebook ของเรานะครูจอยแนะนำนะคะเอาชื่อก่อนนะชื่อให้เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็รูปโปรไฟล์ของเรานะคะให้เป็นรูปที่สวยที่สุดนะคะที่เราคิดว่ามันสวยแล้วอ่ะ ที่เราคิดว่าสวยที่สุดแล้วก็เอาไปแปะหน้าโพสต์ของเราเพื่อให้คนที่ตามหาเขาจะได้รู้ว่าอ๋อคนนี้เหรอครูจอยคนนี้เหรอชุติกาญจน์ ศรีประเสริฐเอาครูจอยยกตัวเองนะ คือคนนี้เหรอทำอาชีพอะไรเขาจะส่องเราหมดนะคะคุณอย่าลืมนะคะในการทำออนไลน์ถ้าสมมติคุณจะซื้อของคุณจะส่องคนอื่นไหมยึดตัวเองเป็นหลักว่าถ้าเราจะซื้อกาแฟสักตัวที่เราอยากจะกินอ่ะ เราต้องเข้าไปส่องเขาก่อนถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะถ้าถูกต้องกดหนึ่งให้ครูจอยหน่อยค่ะ เขาจะต้องเข้าไปส่องก่อนว่า ผู้หญิงคนนี้กินจริงใช้จริงหรือเปล่าผู้หญิงคนนี้ออกมาไลฟ์สดหรือเปล่าเขามีตัวตนอยู่ในบนโลกออนไลน์ไหมเขาสามารถติดต่อเราได้หรือเปล่านะคะ Facebook สำคัญมากๆเลยนะคะ นะคะถ้าใครยังไม่มี Facebook ที่ชัดเจนนะครูจอยแนะนำนะคะ ให้ไปเปิด Facebook หรือใครที่เปิด Facebook แล้วนะคะให้ไปดูว่า รูปโปรไฟล์เป็นรูปเราหรือเปล่าอย่าลืมนะคะ Limited Edition หนึ่งเดียวในโลกก็คือใบหน้าของเราสวยๆนะคะใบหน้าสวยๆของเราก็คือตัวเรานะคะอย่าเอารูปคุณ รูป ลูกนกลูกไก่หรือน้องหมาน้องแมวมาใส่นะคะไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เชื่อมั่นในตัวเรานะคะเวลาเขาจะสั่งซื้อสินค้านะ แล้วชื่อจริงนามสกุลจริงครูจอยเน้นนะคะเน้นย้ำหนักๆเลยให้เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยนะคะทุกคนเราเป็นคนไทยเราต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงภาษาไทยนะคะ เพราะเขาจะตามหาเราได้ง่ายนะคะมันจะไม่วุ่นวายนะคะเพราะคนส่วนใหญ่ในภาษาอังกฤษบางทีอ่านไม่ออกครูจอยเองบางที อ่านออกก็จริงแต่บางทีก็เฮ้ยแล้วเราสะกดถูกไหมถูกต้องไหมแต่ถ้าภาษาไทยเรารู้เลยเฮ้ยน้องนุ่นเฮ้ยพี่กุญจีราอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะรู้เราจะตามหาเขาเจอถ้าเราจะเข้าไปใน Facebook แล้วเราต้องการตามหาพี่กุญจีราอย่างเงี้ยครูจอยก็ตามหาเจอถูกต้องไหมคะ สำคัญนะคะอันนี้ข้อแรกเลยนะคะสำคัญมากๆนะคะอย่าลืมเอาไปปรับดูนะคะเข้าไปดูใน Facebook ของเรานะคะเหมือนที่ครูจอยบอกหรือยังนะคะต่อไปนะคะข้อต่อไปก็คือการเปิดเพจ อย่าลืมนะคะ Facebook เปลี่ยนอัลกอริทึมอยู่ตลอดเวลานะคะครูจอยบางทีครูจอยก็ตามไม่ทันบางทีก็มึนเหมือนกันเอาแชร์ไม่ได้ <laughs> เรานะคะ ต้องมีเพจเป็นของตัวเองนะคะเหมือนครูจอยจะมีเพจในการสอนขายออนไลน์สอนออนไลน์หรือ มาออกมาแนะนำเทคนิคต่างๆในการขายออนไลน์นะคะซึ่งประสบการณ์ของครูจอยมีเท่าไหร่ครูจอยจะงัดออกมาหมดเลยออกมาบอกนะคะเพื่ออะไรเพื่อฝึกฝนตัวเราเองด้วยเพื่อตอกย้ำตัวเราเองด้วยเผื่อบางทีเราลืมนะคะในการที่เราทำคลิปวิดีโอออกมาหรือเราไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูนะคะจะทำให้คนเหล่านั้นนะเขาจะได้ความรู้เพิ่มเติมจากเราด้วยนะคะการเปิดเพจมันง่ายมากๆเลยนะคะในนี้ครูจอยสอนไม่ได้เนาะแต่ให้เข้าไปดูใน YouTube ดูว่าวิธีการเปิดเพจเปิดยังไงนะคะครูจอยทำไม่เป็นสักอย่างหรอกค่ะทุกคนที่ครูจอยบอกนะคะในอดีตนะแต่เราทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้นะคะไม่มีอะไรยากค่ะทุกคนใช้คำว่าง่ายๆให้ติดปากนะทุกอย่างมันง่ายหมดแหละ มันอยู่ที่เราทำนะคะทุกคนค่ะไปเปิดเพจนะคะครูจอยจะมีเพจนะคะเพจ สอนขายออนไลน์นะคะแล้วก็เปิดเพจครูจอยมีเพจหลายเพจนะ อันนี้คือเพจสอนเพจแบ่งปันของครูจอยนะคะเทคนิคต่างๆการที่เราจะออกมาขายสินค้าอะไรสักอย่างคุณจะขายจ๋าเลยไม่ได้ค่ะทุกคนคุณจะต้องแบ่งปันหรือให้ความรู้คนก่อนนะคะเหมือนวันนี้ครูจะให้ความรู้นะคะให้ความรู้ว่าในการที่เรานะคะ สอนเทคนิคในการที่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่เราต้องรู้ว่าต้องมีอะไรบ้างมันมีเยอะนะคะทุกคนอันนี้มันเป็นแค่ พื้นฐานเล็กๆเนาะ สองข้อนี้สำคัญมากๆนะคะลองไปปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำดูนะคะ เพจถ้าในกรณีที่คุณขายสินค้านะครูจอยเหมือนครูจอยนะคะครูจอยขออนุญาตครูจอยขายกาแฟครูจอยขายกาแฟแต่ครูจอยจะโพสต์ลงใน Facebook ทุกครั้งนะคะจริงๆอ่ะการที่โพสต์ลงใน Facebook ทุกครั้งอ่ะบางทีเราอาจถูกปิดกั้นถ้าไม่มีการคอมเมนต์เลยนะคะหรือไม่มีใครกดไลค์กดคอมเมนต์หรือกดแชร์เรานะคะค่อนข้างจะถูกปิดกั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาคุณเปิดเพจนะคะให้คุณเปิดเพจขายสินค้า เปิดเพจขายสินค้า สมมติว่าเราขายกาแฟเราก็เปิดเพจกาแฟเหมือนครูจอยจะเปิดเพจกาแฟ SM สมส่วนนะแบรนด์ครูซิตานะคะอันนี้นะคะอันนี้คือการเปิดเพจนะคะทุกคนคุณต้องเปิดเพจแค่สินค้าแค่ตัวเดียวนะคะอันนี้ครูจอยแถมเนาะเปิดเพจสินค้าแค่ตัวเดียวถ้าเป็นกาแฟก็คือเป็นกาแฟอย่างเดียวนะคะทุกคนเน้นกาแฟอย่างเดียวถ้าเป็นอาหารเสริมก็อาหารเสริมอย่างเดียวนะคะถ้าเป็นคอลลาเจนก็เป็นคอลลาเจนแค่ตัวเดียวในเพจนั้นนะคะเพราะลูกค้าเขาจะได้ไม่สับสนนะคะว่าเอาตัวสรุปแล้วเขาขายอะไรกันแน่นะคะเพราะฉะนั้นขายกาแฟก็คือกาแฟเปิดเพจกาแฟขายคอลลาเจนก็เปิดเพจคอลลาเจนนะคะ อยากสอนออนไลน์ก็เปิดเพจการสอนโดยที่เราไม่ได้ขายสินค้านะคะคือเปิดเพจสอนเหมือนครูจอยสอนแบบเนี้ยคือแนะนำนะคะแนะนำเทคนิคดีๆให้กับแม่ค้าออนไลน์ทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ อาจจะไม่ได้ทักเนาะ แต่ก็บอกเลยว่ามีความจริงใจที่อยากจะให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าออนไลน์นะคะครูจอย สรุปนิดนึงนะคะในการที่2เทคนิคที่แม่ค้าออนไลน์ควรจะต้องรู้นะคะอันดับหนึ่งเลย Facebook เรามีกันทุกคนอยู่แล้วกลับไปดู Facebook ของคุณนะคะว่ารูปของคุณน่ะรูปโปรไฟล์ใช่ใบหน้าของเราหรือเปล่าอย่าลืมว่า limited edition นะก็คือใบหน้าที่สวยสดงดงามของเรานะคะหนึ่งเดียวในโลกนะคะ แล้วก็ชื่อนะคะชื่อต้องเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเน้นภาษาไทยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเน้นเป็นภาษาไทยเท่านั้นนะคะเพราะเวลาที่ใครที่อยากจะเข้าไปดูโปรไฟล์คนนี้ดูชื่อนามสกุลคนนี้เขาจะติดต่อเราง่ายๆสวัสดีนะคะสวัสดีคุณน่ารักมากเลยสวัสดีค่ะ พี่อ้อเนาะไม่รู้พี่อ้อหรือน้องอ้อพี่อ้ออ้อพงคุณจอยตาลาย <laughs> ต้องขออภัยขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาชม ส่วนข้อที่2นะคะก็คือการเปิดเพจ นะคะการเปิดเพจของเราเปิดเพจนะคะทุกคนเข้าไปเปิดเพจคุณจะขายสินค้าตัวไหนให้เป็นตัวใดตัวหนึ่งในการเปิดเพจ ถ้าจะสอนขายก็เป็นการแนะนำนะคะเทคนิคต่างๆในการที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เหมือนที่ครูจอยมาแนะนำให้ฟังนะคะแล้วก็การที่เรานะคะ มีรูปโปรไฟล์ที่สวยมีชื่อนามสกุลที่มันดีอยู่แล้วนะคะชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นภาษาไทยที่ดีอยู่แล้วเขาจะติดตามเราได้ง่ายนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือจริงๆถ้าเรามีลิงก์มันก็จะดีมากๆนะคะในการครูจอยมีจิตลิงก์แต่ครูจอยยังจะต้องเข้าไปศึกษาให้มันชัวร์ก่อนนะคะจิตลิงก์ตัวนี้ดีมากเลยบอกทุกคนเลยว่าดีมากๆแต่ครูจอยก็ยังศึกษาอยู่เนาะ มันง่ายในการที่เขาจะเข้ามาหาเราแค่จิ้มลิงก์นะคะอันนี้ดีมากๆเดี๋ยวต่อไปนะคะครูจอยจะมาแนะนำเรื่องลิงก์ให้ฟังเนาะ วันนี้นะคะมีใครข้อสงสัยหรืออยากถามอะไรครูจอยไหมคะถ้ามีก็ กด1มาหน่อยค่ะเผื่อบางทีอยากจะถามนะคะครูจอยเปิดโอกาสให้ถามนะ สวัสดีนะคะทักทายกันได้นะคะพี่ขา <laughs> ครูจอยก็เป็นมือใหม่อยู่เนาะ แต่มือใหม่ก็หัดขับที่เก่งขึ้นและ นะคะถ้ามีอะไรสอบถามนะคะทัก inbox ครูจอยมาได้เลยหรือถามณตอนนี้ได้เลยนะคะยินดีค่ะทุกคน ยินดีเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้ามือใหม่ทุกคนยินดีให้กำลังใจกับคนที่เป็นโค้ชเป็นครูทุกๆคนนะคะคนที่ยังขายไม่เก่งยังไม่กล้าออกหน้ากล้องนะคะครูจอยแนะนำนะคะทุกคนค่ะออกมาไลฟ์สดกันนะไลฟ์สดอะไรก็ได้ที่เป็นตัวของตัวเราที่เป็นชีวิตของเราอะได้เลยนะคะเมื่อก่อนครูจอยยังคิดเลยว่าครูจอยจะไลฟ์สดในการขายโรตีนะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นถ้ามีใครสักคนที่เข้ามาดูเราในการเราขายโรตีครูจอยจะขายดีมากๆขายดีจนไม่มีเวลาที่จะไลฟ์นะคะทุกคนโอ้โห โอ้ชื่นชมชมเชียร์ตัวเองนะคะทุกคนค่ะ ที่พูดขายดีจริงๆนะคะวันนี้เป็นวันหยุดของครูจอยนะคะครูจอยเลยออกมาไลฟ์สดนะคะจริงๆมาทุกวันนะคะมาทุกวันแต่การที่มาทุกวันนะคะครูจอยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเวลาค่อนข้างน้อยมากๆแต่ครูจอยจัดสรรเวลาให้กับตัวเองในการไลฟ์สดนะคะ คือให้ความสำคัญในโลกปัจจุบันว่าต่อไปเราก็ต้องกระโดดเข้าโลกออนไลน์นะคะเพราะโลกออนไลน์จะอยู่กับเราเป็นร้อยปีนะคะเพราะไม่รู้ว่าโควิดจะหมดตอนไหนนะคะมันมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนเราเองก็ไม่สามารถที่จะ ไปยับยั้งอะไรเขาได้นะคะถ้าเขาจะมาเขาไม่ได้บอกว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหนนะคะโควิดพี่วิดของเรานะคะแต่พยายามรักษาดูแลตัวเองนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์มากๆเลยขอบคุณคนที่เข้ามาชมณตอนนี้นะคะสำหรับความรู้ดีๆนะคะเอาไปใช้กันนะคะเอาไปทำกันเนาะถ้าไม่ดีก็ ถ้าสิ่งไหนไม่ดีก็ต้องขออภัยไม่ใช่ไม่ดีถ้าสิ่งไหนที่ครูจอยพูดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันไลฟ์ต่อไปโชคดีนะคะ